สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็มาพบกับแอดแม่น้ำเพน มหารวยอีกแล้วนะคะ วันนี้ขอจากปู่สมเฝ้าทรัพย์บ้านบุญนคราชเมื่อวันนี้เข้าไปที่ ห้าหนึ่ง แล้วก็ ห้าเก้า แล้วก็ เจ็ดเก้า เจ็ดหก นะคะ วันนี้นะคะใครที่กดติดตามให้แอดนะคะ ขอฝากช่องแม่น้ำเพนมหารวยนะคะแอดแม่น้ำเพนจะพาทุกคนปังปริเย่วันนี้ให้เป็นแนวทางนะคะ จุดธูปได้ขอจากปู่สมเฝ้าทรัพย์บ้านบุญนคราชได้มาที่เจ็ดแปดห้านะคะ อย่าลืม เจ็ด กับ หนึ่ง ตัวเดียวกัน แปด กับ สาม ตัวเดียวกัน ห้า กับ สอง ตัวเดียวกัน ได้แบบนี้ก็จะเป็น เจ็ดแปด หรือ เจ็ดสาม หรือ แปดหนึ่ง หรือ แปดห้า หรือ แปด อ่า หรือ สามห้า นะคะ ก็เป็นไปได้ อ่านะคะ อย่าลืมตัดสลับไปมาวันนี้ขอให้ปังปริเย่นะคะแอดแม่น้ำเพนวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบห้า กันยายน หกสี่ แนวทางของตำนอยทุกนอย มีแนวทางของตำนอยตำรัฐบาลตำออมสินนะคะ แล้วก็ตำรอบโลกให้ด้วยค่ะ ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนรวยๆปังๆนะคะ วันนี้เข้ามาแล้วอย่าลืมหนึ่งการกดติดตาม ใครกดติดตามขอให้รวย ใครกดติดตามขอให้เป็นเศรษฐี ใครกดติดตามขอให้มหาเฮงมหารวยมหาทรัพย์ มหาโชคนะคะ ทุกคนคะอย่าลืมกดกับเป็นกำลังใจแอดสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นสะพานบุญให้แนวทางฟรีนะคะ ให้แนวทางฟรี ให้แนวทางเป็นสะพานบุญฟรี หรือว่าการจุดธูปขอโชคลาภให้ฟรีเท่านั้นนะคะ ทุกคนคะอย่าลืมกดติดตามจะเป็น เจ็ดห้าห้าเจ็ด ก็ได้หรือ ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ก็ได้หรือ ห้าแปดแปดห้า ก็ได้ เจ็ดแปดแปดเจ็ด ก็ได้ เจ็ดสามสามเจ็ด ก็ได้หรือ ห้าเจ็ดเจ็ดห้า ก็ได้นะคะหรือจะเป็น สามเจ็ดเจ็ดสาม ห้าสามสามห้า ก็ได้ ขอให้ตำแซ่บๆนะคะ วันที่ สิบห้า กันยายน หกสี่ ให้เป็นแนวทางนะคะ มีฟันให้เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ตำแซ่บๆนะคะ ทุกคนคะ